รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Songbook ครับผม
สวัสดีครับ Songbook
รายการที่จะมาส่งคุณผู้ชมเข้านอนในคืนนี้ให้นอนหลับฝันดีด้วยเรื่องราวดีๆและเพลงเพราะๆที่เราสองหนุ่มสองมุมจะนำมาฝากทุกท่านนะครับผมเตวิทครับ
อ่า ครับ นุอนุกูลครับ
และช่วงแรกพลาดไม่ได้เลยกับช่วง Song
ก็สิบ
Gossip
อืม
ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามก็จะสู้ความฮอตความเดือดของเรื่องนี้ไม่ได้
นั่นก็คือ
การรับสมัครเพลงเอกซีซั่นสาม
ไปดูรายละเอียดกันเลยครับท่านผู้ชม
ไงล่ะ ครับ
เพลงเอกซีซั่นสามเปิดม่านออดิชั่น รับสมัครแบบออนไลน์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณคือนักร้องที่พร้อมมาพัฒนาเป็นศิลปินเพลงเอก ส่งคลิปมาได้ที่ inbox แฟนเพจเพลงเอก หรือโทร ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
เป็นไง
ต้องวอร์มเสียงตั้งแต่วันนี้รอแล้ว
เออเดี๋ยวท่านผู้ชมที่มาซีซั่นสามจะได้จะได้เจอเตวิทตัวเป็นๆด้วยเพราะว่าเตวิทจะไปประกวดซีซั่นสามด้วย
ผมจะไปรับสมัครเป็นรปภอยู่หน้าสตูดิโอ
เขามีอยู่แล้วคุณจะไปแย่งงานเขาทำไมล่ะ
ไอ้ยอมันน่าสมัครไงการประสบความสำเร็จของเพลงเอกตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งความยิ่งใหญ่ในซีซั่นสอง
เออ
เราก็อยากจะเป็นครอบครัวเดียวเหมือนกัน
ก็ไปโกนหนวดก่อน นะ
หนวดผมไม่ผิดตรงไหน
ฝากไปด้วยครับท่านผู้ชมรายการเพลงเอกซีซั่นสามนะครับรับสมัครออนไลน์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรายละเอียดทุกท่านก็ได้เห็นกันแล้วนะครับผมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
อ่ะ และช่วงนี้ครับผมพี่เต
ครับ
จะได้ฟังเพลงเพราะๆกับช่วงที่มีชื่อว่า
Your Song
Your Song
นี่คุณนุนี่จะบอกว่าคุณห่างหายไปนานตั้งหลายๆเทปอะการกลับมาครั้งนี้ทั้งที
และ
ร้องเพลงสดๆเดี่ยวๆเลยผมยกเวทีให้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
มันเป็นความฝันของผมมานานแล้ว ที่ผมจะได้ร้องเพลงในรายการนี้
อันอันนี้อันนี้อะไรคือชักชักกระตุกใบหน้าอยู่นี่เกิดอะไรขึ้น
ผมกำลัง fill in
เอาละ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังเพราะผมและเพลงนี้ที่ผมเตรียมมาเนี่ยบอกเลยพี่เตว่า
ครับ
เอาใจคนเหงาคนโสดคนเศร้าไม่ต้องไม่ต้องโสดก็ได้แต่เป็นคนแบบคนเหงาอะ
นี่ ครับ นี่
แบบผมเนี้ย
ครับผม
จะต้องชอบเพลงนี้แน่นอนแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมจะแบบว่า ถือไมค์ร้องเพลงโดยไม่ต้องเล่นกีตาร์
นี
อ่าเพราะว่าพวกผมจ้างมือกีตาร์มา
่ ช่างใหม่เองเลย
จ้างมาเองเพราะมือกีตาร์เล่นดีและหล่อมาก
ครับผม
อ่ะเพลงนี้ครับพี่เตรู้จักเปล่าจดหมายจากพระจันทร์
ครับ โหเป็นเพลงผู้หญิง
เป็นเพลงของพี่แอนทิติมา ผมชอบฟังมาก
ครับผม
เป็นเป็นเพลงที่ตอนเด็กๆฟังบ่อยมากครับผม
ต้องบอกว่าพวกเรา Songbook ของพวกเราก็เป็นช่วงเพลงที่อยู่ในวัยเรียนเนาะเราเราก็จะมีความทรงจำอยู่ในเพลงพวกนี้แล้ววันนี้คุณนุกก็เลือกเพลงในยุคยุคของเราใน
ใช่ยุคของเรา
ในช่วงก่อนๆมาฝากด้วยเดี๋ยววอร์มเสียงเลยวอร์มเสียง
วอร์มแล้วเนี่ยวอร์มแล้วพร้อมแล้วเนี่ย
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พูดส่งเข้าเพลงตัวเองเลย
นับตั้งเวลานี้เป็นต้นไปพบ
ไปไปไป
กับนักร้องที่เสียงดีที่สุดในรายการ Songbook
บุ๊ก
นั่นก็คือนุอนุกูลกับบทเพลงที่มีชื่อว่าจดหมาย จากพระจันทร์
จัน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 ไปฟังกันครับ
สวัสดีดวงตะวัน คืนนี้มีดาวเต็มฟ้าทอประกาย ภาระฉันจึงไม่มีมากมาย พอมีเวลานั่งเขียน ถึงเธอ อยู่สบายไหมตะวัน เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยใช่ไหม ทั้งทั้งที่ฟ้าเดียวกันเหมือนไกล แต่เพราะภาระของเราต่างกัน แม้จะไม่ได้พบเจอเธอ ก็รู้เสมอว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันก็รู้ว่างานเธอหนักเพียงใด เธอต้องดูแลใครๆมากมาย อยากบอกเธอว่าคิดถึง มีฉันซึ่งยังเป็นห่วงเสมอ แม้ฉันไม่รู้เมื่อไรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอ ทุกคืน แม้จะไม่ได้พบเจอเธอ ก็รู้เสมอว่าเธออยู่ตรงไหน และฉันก็รู้ว่างานเธอหนักเพียงใด เธอต้องดูแลใครๆมากมาย อยากบอกเธอว่าคิดถึง มีฉันซึ่งยังเป็นห่วงเสมอ แม้ฉันไม่รู้เมื่อไรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอ ทุกคืน แม้ฉันไม่รู้เมื่อไรจะพบเธอ แต่ฝันถึงเธอ ทุกคืน
เป็นไง ไม่เคยฟังเพลงเพราะๆเวอร์ชันนี้ดิ
ยอมก็ได้
ยอมง่ายอย่าง
<laughs>
ยอมง่ายเหรอ
ยอมแล้วคุณพร้อมจริง
เฮ้ยผมชอบเพลงนี้มากตั้งใจร้องมาก
ชอบมากเหมือนกันแล้วนานๆจะได้ฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันผู้ชายนี่ต้องบอกว่ารายการ Songbook ของเรา
เออ
เราดำเนินมาหลายๆ อี พี ละล่าสุดต้องบอกว่าทางเพจ Songbook ของเราเนี่ยเปิดให้ถาม คิว แอนด์ เอ
เอ้า
ยังไงล่ะ
อ๋อนี่เขาจะเอาคำถามที่ผมเห็นในเพจแล้วเอามาเอามา
ใช่ใช่ใช่
มันในรายการเลยเหรอ
ใช่ครับผมซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณต้องเป็นคนตอบและผมจะเป็นคนถามซึ่งจะเป็นคำถามที่มาจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ช่วยกันถามมาในเพจนะครับ
ตายแล้ว ได้เลยครับท่านผู้ชม ถามมาเลยจะตอบความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีโกหกไม่มีหมกเม็ด
นี่
เอาล่ะ
ครับ
มีหลายคำถามใช่ไหม
หลายคำถาม
เอาคำถามแรกก่อน
ครับผม
มา
ถามคุณนุเลยนะครับคำถามนี้จากคุณวันระวีนะครับเขาถามมาว่า
อ่า
เราเนี่ยพิธีกรสองคนไอ้สองนุ่มเนี่ย
อ่า
จะมีซิงเกิลร่วมกันบ้างไหมแน่
เออเอาจริงๆแล้วก็มีโอกาสนะครับแต่ผมค่อนข้างแบบ เอ่อดูไม่ ดูแบบรังเกียจนิดหนึ่งเพราะว่าศิลปินคนนี้ค่อนข้างเสียงจะแบบมาตรฐานอาจจะต่ำกว่าผมเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปฝึกก่อนถ้าเขามาตรฐานเท่าผมเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะมีซิงเกิลร่วมกันนะแล้วก็ไปโกนหนวดด้วย
เขาถามเขาถามชงมาขนาดนี้ แหมมันก็เอาซะขนาดนั้น
ยอกยอกยอกมีมีโอกาสครับมีโอกาสเพราะว่าปกติเราก็จะชอบชอบทำเพลง
เออ ครับ
cover ด้วยกันอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสก็วอนผู้ใหญ่ใจดีนะครับทำซิงเกิลให้เราสองคนหน่อยนะครับ
ฝากไว้เลยครับทุกท่านเป็นพยานให้พวกเราด้วยนะครับ เอาล่ะคำถามต่อไปครับผมจากคุณธนพร
โอเค
ท็อปบี้นะครับถามว่ารู้จักกันครั้งแรกที่ไหน จำได้หรือเปล่า เอางี้ดีกว่ารู้จักกันครั้งแรกน่าจะจำไม่ได้เจอกันครั้งแรกที่ไหน
เจอ เจอกันครั้งแรกนะครับผมเอ่อผมไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแล้วเขาเนี่ยร้องเพลงอยู่มันเป็นงานงานภาคเหนือครับและทีนี้ปุ๊บเราก็เอ้ยนี่มันเพื่อนใน Facebook เรานี่นะแต่เราไม่เคยเจอเขาตัวจริงเลยผมก็เลยไปนั่งดูเขาครับพอไปนั่งดูเขาปุ๊บ เขาก็เหมือนแบบเขาจำเราได้เหมือนกันแต่เขาไม่พูดอะไรเขาแค่ทำทำตาโตๆใส่เราฮึอย่างนี้แล้วปุ๊บผมมีธุระผมก็เลยต้องกลับก่อนแล้วทีนี้เขาก็เหมือนแบบ inbox มาว่าใช่นุอนุกูลไหมที่มาดูผมร้องเพลงเมื่อกี้นี้นั่นแหละครับนั่นเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันได้รู้จักกัน
นี่ต้องบอกว่าเราเป็นเพื่อนใน Facebook กันนานมากๆแล้วด้วยการที่เซอร์ไพรส์ในเสียง
มาก ใช่
ร้องเพลงซึ่งกันและกันว่าเสียงเราคล้ายกันมากนานๆที่จะเจอคนเสียงคล้ายกันขนาดนี้ก็เลยเป็นเพื่อนกันในเฟซกันมานานแล้วแล้วก็เจอกันครั้งแรกอย่างที่คุณหนูเล่าไป
ใช่ นั่นแหละครับอ่าขอบคุณคำถามด้วยนะคะ
อ่า ครับผมคำถามต่อไปจากคุณจอยนะครับถามว่าเพลงอะไรที่นุชอบร้องที่สุดในตอนนี้ครับ
อ่า โอ้เพลงที่ชอบร้องที่สุดตอนนี้เหรอ
ต้องเอาความคิดแรกมันต้องมาภายในห้าวินาที
นี่เลย
หนึ่งสอง
จดหมายจากพระจันทร์
สาม
จริงๆผมผมชอบเพลงนี้จริงๆอ่ะถ้าตอนนี้นะถ้าตอนนี้ก็คือชอบเพลงนี้เลยเพราะมันตรงใจที่สุดแล้ว
มันคิดง่ายแหละ คนเรามันคิดง่ายนะมันนึกร้องไปหน่อย ครับ อ่า
อ่า
คำถามต่อไปดีกว่าครับผมคำถามจากคุณพมรนะครับถามว่าถ้าให้เลือกได้เพลงเดียวที่ร้องด้วยกันสองคนเตนุจะเลือกเพลงอะไร
ครับ
และยังมีต่อด้วยนะว่าเราจะแย่งกันคอรัสไหมเพราะชอบคอรัสกันทั้งคู่
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นบอกเลยว่าเป็นปัญหาโลกแตก เราสองคนเวลาร้องเพลงด้วยกัน เวลาเราจะร้องพร้อมกันสองคนจะร้อง พร้อมใจกันร้องคอรัสครับ
ไม่มีใครร้องหลัก
ไม่มีใครร้องหลักแล้วก็ต้องมาเพราะว่าเป็นคนชอบร้องคอรัสกันทั้งสองคนเพลงอะไรอ่ะที่เราจะร้องกันสองคน
ครับ ต้องบอกว่าคำถามนี้เราขออุบกันไว้ก่อนได้ไหมเพราะว่าอาจจะมีได้ฟังเร็วๆ
อ่าได้
เร็วนี่แหละไม่บอกหรอกเร็วนี่แหละ
ขอบคุณคุณพมรด้วยนะ
ขอบคุณนะครับเอาล่ะคำถามต่อไปดีกว่านะครับผมจากคุณหนูเล็กนะครับถามว่าเชื่อว่าการที่จะมาถึงวันนี้ได้น้องทั้งสองคนต้องสู้และอดทนอย่างมากมายมหาศาลอยากทราบว่ามีอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้สู้ต่อแล้วก็มีแรงทำความฝันเอาไว้ให้น้องๆที่กำลังเหนื่อยและท้อได้เก็บเป็นแนวทางความฝันให้เป็นจริงรวมทั้งเราที่กำลังเหนื่อยแบบสุดๆในตอนนี้ด้วยโห
ครับ
อันนี้ผมก่อนอื่นต้องขอให้กำลังใจก่อนนะครับว่าในทุกช่วงที่เหนื่อยวันนึงมันก็จะหายเหนื่อยเนาะแต่แล้วก็เราต้อง ขอขอให้ผ่านพ้นช่วงที่เหนื่อยไปได้ด้วยดีเอาละถึงคุณก่อนตอบคำถามหน่อย
คือแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
ครับ
คือของผมจะมีสองอย่าง
ครับ
อย่างแรกก็คือคนที่คนที่เรารัก ซึ่งก็คือครอบครัวเรา
ครับ
เพื่อนเราหรือใครก็แล้วแต่ที่เรารัก เราอยากจะทำเพื่อเขานั่นคือแรงบันดาลใจหนึ่ง แรงบันดาลใจที่สองก็คือตัวเองเนี่ยแหละฮะ คือผมมีความรู้สึกว่าคนเราเกิดมามันต้องสู้ชีวิตอะ
ครับ
คนเราถ้าอยู่เฉยๆก็ อย่าอยู่เลยอะตายดีกว่า
ครับ
ถ้าเกิดมาแล้วเราต้องสู้เราต้องแบบเราต้องไปข้างหน้า
ครับ
เจออะไรเราต้องสู้เนี่ยก็คือสองอย่างนี้นะครับข้อคนที่เรารักกับตัวเองเนี่ยนะครับผมแรงบันดาลใจสองอย่างครับผม
ผมชอบอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่าเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่มีชีวิต
ใช่ ถูกต้อง
ผมว่าคำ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 นี้มันจะเป็นคำตอบของทุกอย่างแล้วก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจถ้าขาดกำลังใจก็ดูพวกเรา Songbook แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะ
พอผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาผมอยากใช้ชีวิตใช่ไหมผมอยากดำน้ำสามชั่วโมงเลยผมทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ผมไม่ทำแล้ว
ได้ผมจะถ่ายคลิปเป็นหลักฐานให้คุณเอง
วันแรกมาต้มนะ
<laughs> และนี่ก็คือ คิว แอนด์ เอ นะครับผมที่ตอนนี้ก็เป็นให้ผมถามและให้คุณตอบก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าอาจจะมีสลับกันบ้างให้คุณถามผมบ้างผมก็จะได้ตอบให้บ้างนะครับ
ครับผม อ่า ครับ ครับผมครับผม
เอาละผ่านพ้นงานตอบคำถามกันไปแล้ว
อ่า คิว แอนด์ เอ
เรามาผ่อนคลายผ่อนคลายกันบ้างดีกว่า Songbook ของเรารับรองว่าจะมีเพลงเพราะๆแน่นอนผมให้โอกาสคุณเลือกเพลงสักสองเพลงที่จะมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนอนหลับฝันดีกันคืนนี้ครับ
เอ่อเฮ้ยมีมีมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่ผมไปร้องในรายการเพลงเอกเป็นเพลงคู่
ครับ น่า
ชื่อเพลงว่าดั่งนกเจ็บ โอ้ พี่รู้จักออสโอภาสไหม
รู้จัก
น่าคนนี้เขาเป็นคนร้องไว้เป็นต้นฉบับ
อีกสักเพลงได้ไหมเมื่อเมื่อเมื่อกี้บอกว่าขอสองเพลง
อีกเพลงหนึ่ง เอ่ออีกเพลงหนึ่งผมว่าผมชอบเพลงนี้ของน้องอายกุณลีมากๆคนจะรักกัน
ครับ อ๋อเพลงนี้ผมเคยฟัง
ใช่ไหม
เคยฟังเวอร์ชันน้องอายผมก็เคยฟัง
สองเพลงนี้แหละที่ผมอยากฟังในช่วงนี้
นั่นไงเลือกมาส่งให้คุณผู้ชมฟังเพราะๆกันก่อนสักเพลงหนึ่ง
เพลงแรกผมขอเลือกเพลงดั่งนกเจ็บ
อ่า
ผมเคยร้องมาก็จริงแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันของพี่ชายผม
ครับ
คุณโบ๊ททวีโชค
นะพี่โบ๊ทเล็กของเรานั่นเองนะครับผมรับรองว่าต้องเพราะแน่นอนไม่รอช้าไม่เสียเวลาเราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่านะครับดังนกเจ็บเวอร์ชั่นของพี่โบ๊ททวีโชคครั
อ่า ครับ ไปกันเลย
บ
หากเป็นนกฉันจะโผบิน แต่ได้ยินเธอนั้นหลายใจ ฉันคงบินไปไม่ไหว ปีกหักทันใดเพราะเธอ หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความพร่ำเพ้อ ความรักชักนำพบเจอ กลับเห็นเธอนั้นมีคู่ใจ สงสารทรมานหัวใจมองไม่ ดังนก เจ็บปวดใจ แอบร้องไห้หัวใจรักพัง หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความสิ้นหวัง ความรักฉันรักจริงจัง ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย สงสารทรมานหัวใจมองไม่ ดังนก เจ็บปวดใจ แอบร้องไห้หัวใจรักพัง หากเป็นนกฉันคงหลง ลม สิ่งที่ชมคือความสิ้นหวัง ความรักฉันรักจริงจัง ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย
โอ้เป็นยังไงล่ะครับคุณนุอนุกูลโกมลอุปถัมภ์เพลงเอกซีซั่นหนึ่งครับ
โอ้ยพอมาฟังเวอร์ชันนี้แล้วมันสุดยอดจริงๆแล้วคุณเตวิท
คุณน่ะไปว่าเขา
ฮะ
คุณไปว่าพี่โบ๊ทเขาเขาร้องเพราะอยู่แล้วผมแฟนคลับรายการเพลงเอกผมฟังเขาร้องเพราะทุกครั้ง
เออ
จะต้องบอกว่าเพลงเอกนักร้องเพลงเอกดีทุกคน
มันก็เป็นหลักฐานต้องทนโทษ
ไม่เถียงกันละเมื่อกี้คนพูดไว้สองเพลงเราฟังไปแล้วเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเราจะรออยู่เยี่ยงไร
อีก อีกคนหนึ่งนี่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่เพลงเอกซีซั่นหนึ่งจนถึงตอนนี้นะ
ครับ
พัฒนาการเรื่องเสียงร้องว่ายอดเยี่ยมแล้วหุ่นดีขึ้นเยอะทุกวันนี้ผอมมากสวยมาก
นี่
น้องอายกุณลี
น้องอายเพลงเอกซีซั่นหนึ่งเช่นเดียวกัน
สายเดียวผมเลยสายหก
เมื่อกี้คุณนุบอกไว้ชื่อเพลงอะไรนะครับ
ชื่อเพลงว่าคนจะรักกัน
น่าฟังมากๆน้องอายร้องเพลงเพราะมากๆอยู่แล้วรับรองว่า
น้อง น้องอายจะชอบใครก็ได้แต่อย่าชอบเตวิท และชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองครับไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับผมคนจะรักกันจากน้องอายกุณรี
คนจะรักกัน ผูกพันไม้มั่นลงไป จะบุกน้ำลุยไฟ ปล่อยให้เขาไป ตามปรารถนา คนเขารักกันใครจะกีดกันฉันทา ต่อให้น้ำต่อให้ฟ้า กันขวางหน้าอย่าหวังห้ามได้ คนหลงรักกัน กำแพงแข็งกันก็พังสุดจะฝืนยืนนั่งสุดแรงพลังจะห้ามปรามไว้ คนเขารักกัน คงมันจะคู่หัวใจ บีบบังคับดับไม่ไหว ตราบสิ้นไร้ ชีวัน ความรักมีพลานุภาพดื่มซึ้งซึมซาบตราบเท่าชีวิตเรานั้น ห้ามน้ำไม่ไหล ห้ามไฟไม่ให้มีควันห้ามอาทิตย์ห้ามดวงจันทร์อยู่แค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ คนจะรักจริง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งกลัวกันจะขัดขวางทางกันยิ่งเหมือนน้ำมันไปราดกองไฟ ดังฉันรักคุณคอยครุ่นห้ามปรามหัวใจ ห้ามความรักหักอะไร ห้ามไม่ไหว เลยคุณ ความรักมีพลานุภาพดื่มซึ้งซึมซาบตราบเท่าชีวิตเรานั้น ห้ามน้ำไม่ไหล ห้ามไฟไม่ให้มีควันห้ามอาทิตย์ห้ มดวงจันทร์หยุดแค่นั้นค่อยห้ามดวงใจ คนจะรักจริง ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยั่วกันจะขัดขวางกลางกันยิ่งเหมือนน้ำมันไปราดกองไฟ ดังฉันรักคุณคอยครุ่นห้ามปรามหัวใจห้ามความรักหักอะไร ห้ามไม่ไหว เลยคุณ
ไอ้ความเพราะนะมันเพราะมากอยู่แล้วแล้วคุณเป็นอะไร นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แก้มแดงชุ่มยุ่งติ้งติ้ง
มันภาคภูมิใจไงคือน้องอยู่สายเดียวผมเติบโตด้วยกันมาเป็นไรเนี่ย
อ๋อปัดแก้ม เมื่อกี้ว่าหน้าแดงอ๋อเขาเขาปัดแก้มแดงมา
แก้มผมแดงจริง
นี่นี่
ผมเป็นคนผมเป็นคนแบบ ร่างกายจะมีส่วนแดงๆเยอะ
และนี่คือทั้งหมดของความสนุกสนานและเพลงเพราะๆที่จะมาเสิร์ฟให้ทุกคนนอนหลับฝันดีกันในคืนนี้แน่ๆนะครับผมกับรายการ Songbook ของพวกเราครับทุกวันพฤหัสบดีห้าทุ่มครึ่งเปิดทีวีช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม นะครับส่วนว่าใครที่ดูสดๆของเราไม่ทันนะครับสามารถไปดูเทปย้อนหลังได้นะครับที่ YouTube Music Rewind ครับผม
ครับงั้นวันนี้พวกเราสองคนนุอนุกูลครับ
เตวิทครับผม
ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คืนพฤหัสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ